ธรรมชาติของตัวตนคืออะไร ความเป็นเราอยู่ที่ตรงไหน ในเมื่อการได้อัตตาก็ยังเป็นอนัตตา ในเมื่อการได้ตัวตนก็ยังไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ ต่อจากส่วนที่แล้วในเรื่องที่ว่าถ้าไม่มีตัวตนที่แท้จริง แล้วอะไร เวียนว่ายตายเกิด เราได้ทำความเข้าใจเบื้องต้นไปแล้ว3ส่วนใหญ่ๆว่า 1. สัตตานัง หรือสัตตาหรือหมู่สัตว์นี้ไม่ใช่อมตะธาตุเดิมแท้ ไม่ใช่นิพพาน ไม่ใช่อสังขตธาตุ หรือตัวตนอื่นใดที่มีความแยกจากขันธ์ห้า แล้วมายึดขันธ์ห้าอะไรแบบนั้น แต่เป็นเพียงการทำงานสืบเนื่องกันของขันธ์ห้าที่เป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ซึ่งส่วนนี้จะไปอธิบายในเรื่องสัตตานังเพิ่มเติมต่อไปค่ะ 2. สัตว์คือหมู่สัตว์ คือผู้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตามคำตรัสของพระพุทธเจ้า และสัตว์นั้นก็มีการได้อัตตาในที่อยู่ของสัตว์ หรือสัตตาวาส9รูปแบบ สัตตานังไม่ใช่อสังขตธาตุ ไม่ใช่อสังขตธรรมเพราะอสังขตธรรมมีธรรมชาติคือการตั้งอยู่ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่สัตตานังหรือหมู่สัตว์มีการมาการไปการเคลื่อนการจุติการอุบัติและการได้อัตตา 3. การได้อัตตาก็เป็นอนัตตา คือได้ตัวตนมาชั่วคราวในภพชาตินั้นๆ ในสัตตาวาสนั้นๆ แต่สุดท้ายอัตตานั้นก็ดับไป ไม่ได้คงทนถาวรหรือสามารถควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จ และไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรใด อยู่เบื้องหลังการได้อัตตาค่ะ ต่อเนื่องจากความเข้าใจเหล่านี้ หลายคนก็อาจจะเกิดคำถามต่อไปว่า ในเมื่อพระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่ามีสัตตาวาสหรือที่อยู่ของสัตว์ และทรงกล่าวถึงการได้อัตตา หรืออัตตปฏิลาภะในภพภูมิต่างๆเช่นนั้นแล้ว จะกล่าวว่าอัตตานั้นเป็นเพียงอนัตตาได้อย่างไร และการที่มีสิ่งอุบัติขึ้น มีรูปร่างขึ้น มีความรู้สึกนึกคิด สิ่งนี้ไม่ใช่เครื่องยืนยันหรอกหรือว่า ความมีอยู่ หรืออัตถิตานั้นเป็นความจริง นี่คือปมขัดแย้งที่มักจะเกิดขึ้น เมื่อนำเอาสมมุติสัจจะ คือความจริงโดยสมมุติมาปะปนกับปรมัตถสัจจะ คือความจริงสูงสุดค่ะ การที่ได้รูปกายใหม่ ได้ภพชาติใหม่ ดูเผินๆเหมือนเป็นการยืนยันความมีตัวตน แต่หากพิจารณาตามพระพุทธพจน์ในโปฏฐปาทสูตร จะพบคำตอบที่พลิกความเชื่อเดิมอย่างสิ้นเชิงค่ะว่า เหตุใด การได้อัตตาหรืออัตตปฏิลาภะจึงเป็นหลักฐานชั้นดีที่สุดที่ยืนยันความไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรโดยเราจะเชื่อมโยงเรื่องสัตตาวาสมาสู่กลไกการได้อัตตา3ระดับเพื่อชี้ให้เห็นว่าทำไมการอุบัติขึ้นนี้จึงไม่จัดว่าเป็นความเที่ยงแท้แบบอัตถิตาในโปฏฐปาทสูตรพระพุทธองค์ทรงจำแนกการได้อัตตาหรืออัตตปฏิลาภะของสัตว์ที่ท่องเที่ยวไปในสัตตาวาสต่างๆไว้3รูปแบบค่ะซึ่งครอบคลุมภพภูมิทั้งหมดเลย 1. การได้อัตตาแบบหยาบโอลาลิกะอัตตปฏิลาภะคือการได้อัตตาที่ประกอบด้วยมหาภูตธาตุ4คือดินน้ำไฟลมและต้องหล่อเลี้ยงด้วยอาหารหยาบคือกวลีกาลาหาร 2. การได้อัตตาแบบสำเร็จด้วยใจมโนมยะอัตตปฏิลาภะคือการได้อัตตาที่มีรูปละเอียดอวัยวะครบถ้วนอินทรีย์ไม่บกพร่องแต่สำเร็จขึ้นด้วยใจ 3. การได้อัตตาแบบไม่มีรูปหรืออรูปะอัตตปฏิลาภะคือการได้อัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญาไม่มีกายหยาบไม่มีรูปคำว่าปฏิลาภะหรือการได้ในที่นี้เป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะเพราะมันบ่งบอกถึงภาวะชั่วคราวเหมือนการได้ตำแหน่งหรือการได้สวมชุดแสดงละครเมื่อสัตว์เข้าถึงสัตตาวาสใดสังขารก็ปรุงแต่งอัตตาตามกรรมขึ้นมาให้สวมใส่เพื่อให้เหมาะกับการดำรงอยู่ในมิติหรือภพภูมินั้นๆทำไมการได้อัตตาจึงเป็นอนัตตาหากอัตตาเป็นของจริงและเที่ยงแท้แบบอัตถิตาเมื่อสัตว์ได้อัตตาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอัตตานั้นต้องคงทนถาวรไม่เปลี่ยนแปลงและควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ค่ะคือถ้าไม่ต้องการแก่อัตตาก็ต้องไม่แก่ถ้าไม่ต้องการตายอัตตาก็ต้องไม่ตายแต่พระพุทธองค์ทรงสอนท่านโปฏฐปาทะเพื่อทำลายทิฏฐิความยึดมั่นนี้ค่ะพระพุทธองค์ตรัสว่าโปฏฐปาทะในสมัยใดสัตว์ได้อัตตาหยาบในสมัยนั้นไม่นับว่าได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจไม่นับว่าได้อัตตาที่ไม่มีรูปย่อมนับว่าได้อัตตาหยาบเท่านั้นเช่นเดียวกับเมื่อสัตว์ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจและสัตว์ที่ได้อัตตาที่ไม่มีรูปพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าอัตตาทั้ง3ชนิดนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามเหตุปัจจัยเมื่อได้อัตตาหนึ่งย่อมไม่ได้อัตตาอื่นเมื่อสังขารปรุงแต่งรูปหยาบก็ไม่ได้อัตตาสำเร็จด้วยใจหรืออัตตาอรูปเมื่อสังขารปรุงแต่งอรูปก็ไม่ได้อัตตารูปหยาบหรืออัตตาที่สำเร็จด้วยใจหากมีตัวตนที่เที่ยงแท้จริงสิ่งนั้นต้องดำรงอยู่ตลอดกาลไม่ว่าจะเปลี่ยนภพภูมิไปแบบไหนก็สามารถควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จแต่สิ่งที่ปรากฏตามความเป็นจริงคืออัตตาเก่าดับไป อัตตาใหม่เกิดขึ้น ไม่มีอัตตาใดที่เที่ยงแท้ถาวร และคงอยู่ได้ตลอดกาลค่ะ ดังนั้นการได้อัตตาจึงเป็นเพียงกระบวนการสืบต่อของสังขารและวิญญาณ ตามกำลังของกรรมและตัณหา ไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงเลยค่ะ เพื่อขจัดความสับสนระหว่างความมีอยู่ คืออัตถิตา กับความขาดสูญหรือนัตถิตา พระพุทธองค์ทรงยกอุปมาที่คลาสสิกที่สุดเรื่องหนึ่ง ก็คือการแปรรูปของนมค่ะ เปรียบเหมือนนมสดจากแม่โค นมสดกลายเป็นนมส้ม นมส้มกลายเป็นเนยข้น เนยข้นกลายเป็นเนยใส ในสมัยใดเป็นนมสด ในสมัยนั้นใครจะเรียกว่านมส้มก็หาไม่ ใครจะเรียกว่าเนยข้นก็หาไม่ ใครจะเรียกว่าเนยใสก็หาไม่ ย่อมเรียกว่านมสดเท่านั้น อุปมานี้อธิบายสภาวะธรรมได้อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ นอกจากจะอธิบายได้ถึงการได้อัตตานั้น ได้ทีละอย่างเพียงเท่านั้น เมื่อได้อัตตาหนึ่ง ย่อมไม่สามารถได้อัตตาอื่นได้ ก็ยังสามารถทำให้เข้าใจได้ว่า 1. ไม่ใช่อัตถิตา คือไม่ใช่ความมีอยู่แบบเที่ยงแท้ถาวร ไม่สามารถชี้ขาดไปที่เนยใส แล้วบอกว่านี่คือนมสด เพราะสภาพมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งรสชาติ สี กลิ่น ชัดเจนว่าเป็นเนยใส หากยึดว่าเนยใสนี้มันคือนมสด ก็จะผิดไปจากความจริง เพราะความเป็นนมสดในตอนแรก มันเปลี่ยนแปลงและดับไปแล้ว ซึ่งความเป็นนมสดและสภาพในตอนนี้ มันก็คือเนยใส มันเกิดและเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ หรือมีอยู่ถาวรแบบนั้นตั้งแต่ต้น แต่เดิมแล้วมันก็เป็นนมสด แต่เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนแปลง หรือดับไป มันก็จะดับไปจากสภาวะเดิม เปลี่ยนแปลงจากนมสดกลายเป็นนมส้ม เปลี่ยนแปลงจากนมส้มกลายเป็นเนยข้น เปลี่ยนแปลงจากเนยข้นกลายเป็นเนยใส นี่ก็จะแสดงให้เห็นถึงความไม่ใช่การมีอยู่แบบเที่ยงแท้ถาวร แต่มีการเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ ตามเหตุปัจจัยนั่นเองค่ะ 2. คือไม่ใช่นัตถิตา ไม่ใช่ความขาดสูญเนยใสนี้มาจากนมสด หากไม่มีนมสด เนยใสก็มีมาไม่ได้ มันมีความสืบเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่ มีการเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ใช่ขาดศูนย์หรือไม่มีเลย ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ สัตตานังที่ท่องเที่ยวไป ก็เหมือนกระบวนการแปรรูปจากนมไปสู่เนย ยกตัวอย่างเช่น ความเป็นมนุษย์ อัตตาหยาบดับไป มีปัจจัยให้เกิดเป็นเทวดาที่สำเร็จด้วยใจ ก็ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจ เมื่อความเป็นเทวดาที่ได้อัตตาสำเร็จด้วยใจนั้นดับไป แล้วมีปัจจัยให้เกิดความเป็นเทวดาอารูป ก็ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญา เป็นอัตตาที่ไม่มีรูป มีการได้อัตภาพทีละอย่าง และอัตภาพเหล่านั้นก็มีการเกิดและดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้เที่ยงแท้ถาวรแบบอัตถิตา และไม่ได้ขาดสูญแบบนัตถิตา แต่มันเป็นอนัตตา คือเกิดและดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรใด อยู่เบื้องหลัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ต้นแบบขาดศูนย์ การไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้จำกัดแค่ในอัตภาพมนุษย์เท่านั้นนะคะ แต่สามารถอธิบายได้ครอบคลุมทั้งสัตตาวาสหรืออาวาสของสัตว์ทั้ง9เลยทีเดียวค่ะ ต่อให้จะหยาบหรือปราณีตแค่ไหนก็ตาม มันก็คือสันตติ เป็นความสืบต่อของสังขารธรรมล้วนๆ การที่สัตว์รู้สึกว่ามีตัวเราในทุกภพชาติ ก็เหมือนการที่เราตั้งชื่อเรียกสิ่งต่างๆในแต่ละขณะว่าเป็นนมบ้าง เป็นเนยบ้าง เพื่อให้เกิดการสื่อสารกันรู้เรื่องตามลักษณะของมันที่แตกต่างกัน แต่เนื้อแท้แล้วไม่มีก้อนอัตตา หรือตัวตนใดๆที่คงที่ มีเพียงกระแสการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ดับไปตามเหตุปัจจัย เป็นการทำงานตามธรรมชาติล้วนๆค่ะ โดยไม่มีอัตตาที่เที่ยงแท้ถาวรใดอยู่เลย แต่เมื่อกำหนัดพอใจในองค์ประกอบชีวิตขึ้นมา ก็เลยยึดถือว่านี่อัตตาของเรา การได้อัตตาเป็นธรรมชาติของการสืบต่อในกระบวนการสังขารธรรม การยึดอัตตาก็เป็นการทำงานภายในขันธ์ห้าตามเหตุปัจจัย จนทำให้กลายเป็นการยึดมั่นถือมั่นในตัวตน หรืออัตวาทุปาทานแบบฝังรากลึกตลอดสังสารวัฏที่เวียนว่ายตายเกิดมาค่ะคำว่าอัตถิตาในทางทิฏฐิหรือความเห็นนั้น มักจะหมายถึงสัสสตทิฏฐิ คือความเห็นว่ามีสภาวะที่ดำรงอยู่จริงแท้ เป็นตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวร ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เข้าไปหาส่วนสุดส่วนนี้ค่ะ การที่พระพุทธองค์ตรัสถึงการได้อัตตา ไม่ได้เป็นการรับรองถึงอัตถิตา เพราะการได้อัตตาเองก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย ตามปฏิจจสมุปบาท อัตตานี้มีขึ้นได้ เพราะมีตัณหาเป็นแดนเกิด เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เมื่อหมดเหตุอัตตานี้ก็ดับไป การมีอยู่แบบมามาหายหาย ไม่เรียกว่าความมีอยู่ ในความหมายของสัจธรรมค่ะ แต่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ คือมีขึ้นมาในชั่วขณะ แล้วสุดท้ายก็ดับไป และการได้อัตตานั้นก็เป็นของชั่วคราวค่ะ สิ่งใดที่ต้องอาศัยการได้มาคือปฏิลาภะ สิ่งนั้นย่อมมีการเสียไป สิ่งที่ไม่มั่นคง ย่อมไม่ใช่ของที่อยู่ดำรงถาวร และแม้แต่การได้อัตตาเอง ก็ว่างเปล่าจากแก่นสาร แม้ในสัตตาวาสที่สูงส่ง เช่นอรูปภพที่ดูเหมือนว่างและเที่ยง แต่แท้จริงก็ยังเป็นการปรุงแต่งของขันธ์ เพื่อให้ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญา หากถอดสัญญาออก ก็แทบไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยค่ะ ท้ายที่สุดในปฐปาทสูตร พระพุทธองค์ยังทรงสรุปไว้อย่างชัดเจนว่า การเรียกชื่ออัตตาในอดีต อัตตาในอนาคต หรืออัตตาในปัจจุบันนั้น เป็นเพียงโลกสมัญญา คือชื่อที่โลกตั้ง โลกนิรุคติ ภาษาของโลก โลกโวหาร คำพูดของโลก โลกบัญญัติ สิ่งที่โลกบัญญัติขึ้น ซึ่งตถาคตก็ใช้พูดจาอยู่ แต่ไม่ได้ยึดถือด้วยทิฏฐิ เพราะฉะนั้น การได้อัตตาจึงเป็นเพียงกลไกหนึ่งที่สังขารสร้างขึ้นเพื่อให้จิตที่ยังมีอวิชชาได้มีที่เกาะเกี่ยวและสืบเนื่องต่อไปผู้มีปัญญาเห็นแจ้งย่อมเข้าใจว่าการได้อัตตานี้เองคือตัวทุกข์และความเป็นอนัตตาก็คือความจริงที่แฝงอยู่เบื้องหลังการได้มานั้นเมื่อเห็นว่าการได้อัตตาไม่ใช่ความมีอยู่จริงในเชิงตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรแบบอัตถิตาและไม่ใช่ความขาดสูญอย่างสิ้นเชิงแบบนัตถิตาแต่เป็นเพียงกระแสเหตุปัจจัยจิตจะเริ่มคลายจากความหลงไหลในสัตตาวาสหรือที่อยู่ของสัตว์และมุ่งสู่การหยุดวงจรแห่งการแปรรูปนี้อย่างถาวรค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนก็คงจะพอเข้าใจได้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมฟ้าถึงบอกว่าสัตตานังไม่ใช่อสังขตธรรมไม่ใช่อสังขตธาตุเพราะสัตว์ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏและสัตว์ก็ได้อัตตาการท่องเที่ยวไปก็เป็นกิริยาปรุงแต่งการมีตัณหาเครื่องผูกก็เป็นกิริยาปรุงแต่งการที่สัตว์ได้อัตภาพต่างๆตามที่กล่าวไปในสัตตาวาสทั้ง9ก็เป็นการเคลื่อนมีการมาการไปการจุติการอุบัติทั้งหมดนี้ก็มีการเกิดและการดับแต่อสังขตธรรมมีลักษณะธรรมชาติที่ไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อมตั้งอยู่ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่งและไม่ถูกปรุงแต่งจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเคลื่อนจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่งเข้ามาจับยึดหรือมีตัณหาและอุปทานขึ้นมาต้องเข้าใจให้ชัดว่าไม่ปรุงแต่งคืออะไรสัตตานังคือขันธ์ห้าที่ถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชาสืบเนื่องด้วยตัณหาความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินหรือความอยากใดๆในขันธ์ห้าก็ล้วนเป็นการปรุงแต่งของสังขารทั้งนั้นเพราะสังขารมันปรุงแต่งทุกขันธ์ให้กลายเป็นของปรุงแต่งการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็เช่นกันค่ะการปรุงแต่งซึ่งกันและกันเป็นเหตุปัจจัยให้กันและกันและสืบเนื่องกันไปแม้ว่าจะเกิดดับเป็นล้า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 นครั้งมันทำงานแบบจุดต่อจุดจุดต่อจุดจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เมื่อดูภาพรวมก็เหมือนเส้นที่ลากยาวจนยุ่งเหยิงและหาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ผู้ที่ไม่เคยสดับจึงคิดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดแต่ในความจริงพระพุทธเจ้าบอกว่าวิญญาณเกิดดับตามเหตุปัจจัยและจิตมโนวิญญาณนั้นก็เกิดขึ้นดับไปตลอดวันตลอดคืนถ้ามีแค่วิญญาณไม่มีเชื้อแห่งตัณหาไม่มีการปรุงแต่งใดๆเพื่อการสืบต่อมันก็จะดับไปเพราะเหตุปัจจัยในการเกิดหมดไปแต่เพราะมันยังมีเชื้อยังถูกปรุงแต่งให้พอใจกำหนัดเพลิดเพลินและอยากยังคงถูกห่อหุ้มด้วยอวิชชาสังขารยังคงสืบเนื่องปรุงแต่งทั้งตัวมันเองและขันธ์อื่นๆและแม้แต่วิญญาณให้เป็นของปรุงแต่งแม้ปัจจัยดับไป ก็มีการปรุงแต่งปัจจัยขึ้นมาใหม่ ยังคงต่อจุดต่อไปเรื่อยๆ การทำงานที่ยังคงทำงานร่วมกัน และสืบเนื่องกันด้วยความเป็นเหตุปัจจัยของขันธ์แบบนี้เองค่ะ จึงเรียกว่าสัตว์เป็นกิริยาที่กระทำต่อขันธ์ห้า เป็นกิริยาคือความพอใจกำหนัดเพลิดเพลินและอยากที่กระทำต่อกันในขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนอื่น มากระทำต่อขันธ์ห้าอีกทีค่ะ นี่จึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมจึงต้องพัฒนาทั้งสติและปัญญา เพราะสติและปัญญาเองจะเป็นส่วนสังขารที่ดีที่จะสามารถเปลี่ยนการปรุงแต่งเดิมที่เป็นไปเพื่อการสืบต่อและท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏให้กลายเป็นการหยุดปรุงแต่งได้ในที่สุดค่ะ แต่เพื่อให้เคลียร์ความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น ฟ้าจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับสัตตาหรือสัตตานังนี้ต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ